สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มปลาทองวันนี้นะคะพวกเราจะมาแชร์ trick วิดีโอในการถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายวิดีโอจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ บอกไว้ว่าจะเป็นการ trick ไอเดียต่างๆ เป็นการแชร์นะคะว่าการมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอง่ายๆ ไม่ต้องมีกล้องหรือ professional ก็ถ่ายได้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มถ่ายกันเลยค่ะ ไป
ถ้าไม่อยากให้วิดีโอที่ออกมาสั่นจนเวียนหัวนะคะ หรือเกิดอาการเบี้ยวเบลอควรจับสมาร์ทโฟนให้นิ่งที่สุดด้วยการถือสมาร์ทโฟนทั้งสองมือ โดยให้มืออยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะการยื่นแขนออกไปถ่ายจะทำให้แขนของเราล้าอย่างรวดเร็ว และจะทำให้ภาพนะคะ สั่นตามเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการถ่ายทำแบบ take ยาวเนี่ยแนะนำให้หาอุปกรณ์ช่วยอย่างขาตั้งกล้องหรือ gimbal นะคะ หรืออาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการวางสมาร์ทโฟนเอาไว้ให้นิ่งๆ บนสิ่งของก็ได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้วิดีโอของเรานะคะจะถ่ายออกมาได้สวยแค่ไหนแต่ถ้าคุณภาพเสียงของเราย่ำแย่นะคะผู้ชมก็คงจะเบือนหน้าหนีเช่นกัน แต่ไมโครโฟนนะคะในสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มักจะมีคุณภาพไม่ดีเท่ากับไมค์สำหรับอัดเสียงโดยตรง บางครั้งก็ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยเหมาะนักนะคะ ถึงแม้ว่าจึงมักจะมีเสียงลมและเสียงรบกวนอื่นๆ ติดเข้ามาด้วยเสมอซึ่งลบออกทีหลังยากมากๆ ส่วนวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ให้เอามือมาป้องรอบๆไมโครโฟนเอาไว้ และพยายามถ่ายทำในสถานที่ที่เงียบที่สุด หรือภายในอาคารนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าควรลงทุนซื้อไมค์อัดเสียงโดยเฉพาะมาใช้จะดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คณะวิทยาการสารสนเทศนะคะ ซึ่งเราก็ยังอยู่ที่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะปรากฏว่าบรรยากาศดีมากนะคะทุกคนว่าจะเป็นแบบว่าธรรมชาติต้นไม้นะคะเยอะแยะมากนะคะวันนี้ว่าใครที่สนใจคณะนี้ก็สามารถจะมาปรึกษาพวกเราได้ค่ะ
การ pan กล้องที่ต้องมีจังหวะที่จะ pan นะคะ คือต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการ pan จุดนี้เองคนที่อยู่เบื้องหลังคอยตัดต่อภาพทั้งหลายมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆที่จะตัดต่อภาพ โดยมีภาพที่แกว่งไปแกว่งมาหรือว่าไปมาเมื่อนำมาร้อยใส่ภาพนิ่งๆจะรู้สึกว่าไม่เข้ากันเลยทีเดียวเพราะทำให้เราดูไม่รู้เรื่องเข้าไปอย่างไม่นิ่มนวลสมจริงบางครั้งนะคะ รู้สึกว่าโดดไปโดดมาหากจะไม่ให้ตัดต่อได้สะดวกและภาพสมมุติการ pan จะต้องมีจุดเริ่มต้น คือเริ่มจากถือกล้องให้นิ่งเสียก่อนจากนั้นนะคะ กดปุ่มบันทึกภาพแล้วค่อย pan และจุดจบ คือนิ่งทิ้งท้ายด้วยตอนจบอีกเล็กน้อยเพื่อบอกคนดูให้เตรียมพร้อมและพักสายตาระหว่างการชมภาพค่ะ แสงธรรมชาตินะคะถือเป็นแสงที่สวยที่สุดดังนั้นนะคะ ในการถ่ายวิดีโอจึงจำเป็นต้องรู้แสงอาทิตย์ด้วยควรหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เพื่อช่วยเพิ่มความสว่างไม่ควรหันหลังให้พระอาทิตย์เพราะทำให้ภาพย้อนแสงมืดทำให้จัดแสงยากนอกจากเสียเวลาในการถ่ายแบบแล้วนะคะ การถ่ายวิดีโอให้แสงออกมาสวยเนี่ยควรเลือกถ่ายตอนเช้าหรือตอนเย็นเพราะจะได้แสงที่สวยค่ะ หากต้องการถ่ายวิดีโอเพื่อให้สามารถแสดงได้เต็มจอในทุกอุปกรณ์นะคะทุกคนแนะนำว่าต้องถ่ายแนวนอนเท่านั้นอย่าถ่ายแนวตั้ง หากคุณถ่ายแนวตั้งเวลาแชร์ออกมานะคะ จะได้องค์ประกอบของภาพที่น้อยมาก และเมื่อแสดงเต็มจอก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาเต็มจอได้ดี มีแถบสีดำอยู่ทั้งซ้ายและขวาดังนั้นนะคะหากถ่ายวิดีโอจำไว้ว่าถ่ายแนวนอนเป็นอะไรดีที่สุดค่ะ
แล้วก็นะคะเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ว่าพวกเราก็ได้ถ่ายทำนะคะในการถ่ายอะไรต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็อยากจะบอกว่าไอเดียทุกอย่างนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปนำไปใช้กันนะคะเพราะว่าทักษะการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เป็นทักษะที่ง่ายๆ แล้วก็สามารถทำได้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย